สวัสดีครับวันนี้เราพามาชมพี่สุริยาเขาจะถอยรถ10 ล้อแม่ลูกนะครับ เขาจะถอย โชว์ให้ดูนะครับปกติขับแต่หัวลากเทรลเลอร์ วันนี้จะลอง ขึ้น10 ล้อแม่ลูก ดูว่าจะง่าย เหมือนขับ เป็นกระจกไฟฟ้า ดูว่าจะง่ายเหมือน36หรือเปล่าหัวลากเทรลเลอร์หรือเปล่านะครับ มีรถข้างหลังนะ มีรถข้างหลังนะไปได้หรือเปล่า นั่นมีมาจอดอีกแล้วคันนึงอ่ะ มีมาจอดอีกแล้วคันนึงนะ ต้องพับล็อกแล้วมั้ง ปกติ แกขับ เป็นแม่ลูกนะครับเป็นไม่ใช่ครับเป็นเทรลเลอร์นะครับ วันนี้จะมาลอง แม่ลูกดู มอง เป็นไงได้ไหม เป็น FXZ360 นะครับเป็น10 ล้อแม่ลูก แกบอกว่าเดี๋ยวจะถอยอ่อนให้ดูไม่รู้จะไปรอดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะพับล็อกต้องรอชมนะครับ คนไม่เคยขับ10 ล้อแม่ลูก นานแล้วที่แกไม่ได้ขับ แต่ถ้าพับก็จะง่ายกว่านะครับก็แทงออกไปเลย หรือฟื้นความจำเก่าครับ โอ้โหสุดยอดเหมือนกันครับ ไปเลยไปเลย โอ้แน่นอนว่ะ พับเลยนี่ ง่ายดี นี่พับล็อกแล้วนะครับ เพื่อความง่าย พอพับล็อกปุ๊บ วงเดือนตรงนี้จะล็อกไว้ไม่ให้ล้อเลี้ยวนะครับมันก็จะง่ายหน่อยก็จะดันออกดันออก หักขวาเลยหักขวาเลย เดี๋ยวจะให้แกถอยเข้าตรงนี้ช่องนี้ให้นะครับ เพราะว่าจะเอามาเปลี่ยนสวิตช์ล็อกตู้นะครับ กฎหมายค่อนข้างปรับหนักนะครับ ถ้าหากไม่ ล็อกสวิตช์ล็อกตู้นะครับ ก็ต้องซ่อมแซมให้ดีตัวไหนเสียแล้วก็เปลี่ยนให้นะครับ แต่หากไม่ล็อกนะครับ ถ้าขนส่งจับปรับนี่ สวิตช์ละ 5,000 นะครับ โดนแน่นะโดนแน่เคยโดนไปแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็ต้อง เห็นใจเพื่อนร่วมทางนะครับ ก็ต้องซ่อมให้มันดีเพื่อความปลอดภัย แกบอกว่าแกจะลองถอยเอวอ่อนเข้านะครับ อันนี้พับแล้วครับไม่อ่อนแล้ว ถอยไปเลยถอยไปเลยได้อยู่ได้อยู่ถอยมาเลย เดี๋ยวพอก่อนเอาสายลมออกก่อนแป๊บนึง เก็บสายลมออกก่อนแป๊บนึงครับ ถอยมาอีกถอยมาอีก พอ เรียบร้อยครับ ในตัวไหน นี่นะครับช่างว่าตัวนี้เสีย
ตัวนี้เสีย
โอ้ยตัวด้ามจับมันไม่มีเหรอ แต่ตัวนี้หมุนได้อยู่เนาะ
ไม่เป็นไร เอาแล้วครับ
ไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียว
โอ้ยอยากไปเย็นลุงนั่นเนอะจะขับยังไง
เป็นไงบ้าง
โอเคครับ
หรือฟื้นความจำเหรอ
แต่คือมันจะเอวอ่อนเข้ายกจริงๆเลยมันใช้เวลานานเกินไปนะ
<laughs> จะใช้เอวอ่อนจะบอกจะใช้เวลานานนะครับรถหน้าเซเว่นเขาเยอะก็ กลัว เกิดอุบัติเหตุหรืออันตรายนะครับ แกก็ไม่ค่อยได้ชินกับแม่ลูกเท่าไหร่ก็เลยพับล็อกเข้า เซเว่นรถค่อนข้างเยอะก็ เกรงใจเขาครับต้องรีบเข้ามาเป็นพื้นที่ของเขา ไปรบกวนมากไม่ได้ครับ
แกไม่เหยียด
ก็ซ่อมแป๊บเดียวแล้วครับช่างบอก
น่าจะเป็นหน้าพับ น่าจะเป็นหน้าพับ
ดู ทุกตัวแล้วก็ต้องซ่อมให้มันใช้งานได้หมดนะครับ สวิตช์ล็อกตู้ เวลาตู้ลงปุ๊บเราก็มาหมุนตรงนี้นะครับก็จะล็อกขาตู้ไว้ ก็ ตัวอื่นๆก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ นี่นะครับเวลาล็อกแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับ จะขวางมาประมาณนี้ครับ นี่คือล็อกตู้แล้วนะครับ นี่ตัวนี้จะล็อกเรียบร้อยแล้ว หมุนเฉียงขวานี่คือล็อกตู้แล้วนะครับ ตู้ก็ไม่มีทางหล่นไปไหนได้ครับ อย่างนี้ครับ นี่คือล็อกไว้แล้วนะครับ ล็อกไว้หมดแล้วครับ ตัวนี้น่าจะเพิ่งเปลี่ยนใหม่ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ตอนแรกไม่มีก็เปลี่ยนให้แล้วครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามมารับชมครับ